สวัสดีค่ะจำเมจิได้ไหมคะ ที่เมจิหายไปนานเนี่ยนะคะ ไปซุ่มกินอยู่ค่ะ ที่ซุ่มกินเนี่ยคือว่าเราไปกิน Lipotwin มานะคะ เพื่อให้น้ำหนักเราลดลง เพราะว่าชอบกินอาหารมาก จากเมื่อก่อนนี่นะคะ น้ำหนัก หกสิบสี่ ตอนนี้เหลือ ห้าสิบสอง แต่ว่าจะกินยังไงเพื่อให้เราผอม เพราะว่าเรากินไม่หยุดปากเลยทีเดียว กินง่ายๆเลยค่ะ สองเม็ดนะคะ เช้าและเย็นเท่านั้น แล้วคุณจะสามารถน้ำหนักลดลงได้ และกินอาหารที่เราชอบได้ทุกอย่างเลย แต่ว่าคุณผู้หญิงหลายคนอาจจะไม่ชอบไปฟิตเนส ไม่ชอบออกกำลังกาย ไม่ชอบจะไปเลเซอร์ ไม่ชอบจะทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายของตัวเอง วันนี้เรามีตัวช่วยนะคะ Lipotwin ช่วยคุณได้ ถามว่ามันจะดียังไง อันเนี้ยเราบอกไม่ได้หรอกแล้วแต่คน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบจากเมจิแล้วเนี่ย มันเป็นตัวช่วยที่ดีมาก แล้วมันก็เหมือนกับว่าต้องอยู่ติดคู่กายกับเราไปตลอดชีวิตเลย เพราะว่าถ้าเกิดค่ะ Lipotwin ไปนะคะ จะบอกเลยว่ากินเท่าไหร่ก็อ้วนค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยกินได้เต็มที่ค่ะ มากินอะไรดีกว่า ของทอดไหมคะ จริงๆแล้วของทอดไม่อ้วนหรอกค่ะ เพราะว่าเรามีตัวช่วยเยอะ เอาหมดเลยแล้วกันนะ ไปกินกันได้แล้วค่ะ